ครับ
แล้วถือว่าถ้าเทียบกับ สาขาอื่น
อืม
หมายถึงว่าเอาหมอสูตรด้วยกันก็ได้เอาแต่เป็นแบบ
ครับ
เอ็ม เอฟ เอ็ม แบบไผ่หรือแบบหมอมะเร็งนรีเวชเงี้ย
ครับ อืม
Reproductive เราถือว่า
เท่ากัน
สบาย
สบายเท่ากัน
ลำบากอะ
<laughs> อะไรนะ
ลำบากก็ลำบาก เท่ากันเหรอ
ลำบากเท่ากัน
อ๋อ
เพราะว่า อย่างหมอมะเร็งอาจจะนึกว่าเหนื่อยเนาะแต่เขาได้ทำในสิ่งที่รักไงใช่ไหมอย่างพี่ไผ่อาจจะต้องมาทำคลอดเที่ยงคืนแต่ก็ถือว่าทำสิ่งที่รัก
เท่เลย อาจจะ อ่าเก็บไข่ตีห้าก็ถือว่า
ไม่เหนื่อยใช่ไหม ไม่เหนื่อย
ได้ทำในสิ่งที่รักอ๋อถ้าทำเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเฉพาะทางมันถูกสร้างมาเพื่อคนที่ชอบทำในสิ่งที่เรารัก
รัก ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ โอ้แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่า อย่างหมอรีโปเนาะ
ครับ
สบายแบบนี้
ครับ
ทำงานแบบนี้เออแต่จริงๆไลฟ์สไตล์ของหมอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ก็อาจจะดูแตกต่างกันอาจจะไม่ได้ต้องตื่นตีห้าแต่อาจจะตื่นไม่เป็นเวลาเลยเพราะว่าอาจจะถูก
<laughs>
<laughs> อาจจะถูกตามทำคลอดได้ในทุกเวลาพร้อม standby ตลอด
อืม จริงๆเรื่องตามทำคลอดอะเป็นหมอ repro ก็ถ้าเขารับฝากครรภ์เขาก็ต้องตื่นเหมือนกันใช่
ฝากคาน อืม